อ่าครับสวัสดีครับวันนี้ก็เลยถึงเวลาที่เราจะต้องทำตามสัญญานะครับ ก็คือเรามาพักที่ชะอำนะครับคราวนี้เนี่ยมันก็มีจุดที่น่าสนใจนะครับก็คือมีเป็น Street Food นะครับ Street Food เนี่ยเขาจะมีทุกวันคืนวันศุกร์เสาร์และวันอาทิตย์นะครับโดยที่คืนวันศุกร์เสาร์ก็จะเยอะหน่อย นะครับเนี่ยเห็นคนเดินฝั่งนู้นเขามุ่งหน้าไป ทางทิศนี้เนี่ยไม่รู้ทิศอะไรน่าจะเป็นทิศใต้นะครับเขาไปงานเทศกาลชิมปูชักซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับอย่างที่เราได้ปล่อยคลิปไปแล้วนะครับวันนี้เราก็เลยมาสำรวจ Street Food กันดีกว่านะครับซึ่ง Street Food ที่เขาขายเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยเขาจะมีตามประมาณนี้นะครับเป็นมีไอติมกะทิสดนะ แล้วก็มีร้านเครปนะครับนี่ อืม มีร้านเครปที่เขาแบบขายประจำกันอยู่แล้วนะครับ ส่วนใหญ่แล้วฝั่งทางด้านนี้เรากำลังเดินขึ้นไปทางเหนือนะครับตอนนี้เราอยู่แถวแถวเอ่อ บริเวณซอยชะอำสองนะครับเนี่ยแล้วก็ เราก็จะเริ่มถ่ายตั้งแต่ Street Food ร้านแรกๆเลยนะนี่แล้วถ่ายไปให้ดู อันนี้เป็นปลาหมึกเสียบนะแล้วก็เป็นปลาหมึกปลาหมึกสดย่าง อืม นี่นะครับ ก็จะเอาไม้ไหนก็ แจ้งเขาเลยอันนี้จะเป็นร้านประจำอยู่แล้วนะ นี่วันนี้รถติดเลยนะครับ เขาจะไปงานเทศกาลชิมปูชักกันแน่ๆเลยหรือไม่ก็หลงเข้ามาสองอย่างนี้แหละ <laughs> นะแต่คิดว่าคือวันเสาร์อาทิตย์นะคนเยอะอยู่แล้วนะครับ อ่าอันนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำมะนาวไข่นะครับนี่ดูดิมีมีเอ่อโต๊ะให้นั่งด้วยนะครับ มีโต๊ะเก้าอี้ให้นั่งด้วยนะ อ่า อันนี้ก็เป็นร้านขาย นมฮอกไกโด อ๋อ อ่ะ นี่นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็น เตาสำหรับ ปิ้งขนมปังนะนี่อันนี้ก็จะเป็น food truck อ่า food truck ขายเมนูชานมไข่มุกนะครับ โหไม่รู้จะเก็บหมดหรือเปล่า อ่ะ food truck ก็คือเป็นลักษณะนี้นะครับเป็น Carry Suzuki Carry อ่า เรารู้ว่าว่าจะเก็บจะเก็บภาพหมดเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ตรงนี้คนก็จะเยอะหน่อย เนี่ยอันนี้เป็นร้านบิงซูบิงซูนะเนี่ยร้านบิงซู อ่าเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบ Street Food แบบ เนี่ยขายชานมไข่มุก นะ เมนูก็จะ โอ้โหน่ากินนะอ่ะตอนนี้รถเริ่มติดแล้วนะครับนี่ ฝั่งนู้นก็มีร้าน ร้านเอ่อพวก บาร์บีคิวนะ ปิ้งย่างอะไรเงี้ยส่วนใหญ่แล้วเป็นร้านปลาหมึก ไส้กรอกอีสานเนี่ยเยอะไปหมดเลย นะครับอันนี้ เห็นไหมรถเข้าไปนี่มีไอติมไผ่ทอง เออแล้วก็ลบมี มีโรตี เอ่อมีโรตีชีสยืดโรตีแป้งสองลูก นะครับ ถนนเส้นนี้โอ้โหมีเซเว่นเยอะมากๆเลยนะครับนี่เนี่ยถ้าไปทางเส้นนี้เนี่ยเห็นรถติดไหม ตอนนี้เราอยู่ซอยบริเวณซอยชะอำเหนือสองนะครับ อ่ะก็ถ่ายมาเรื่อยๆเลยนะมีหมูปิ้งข้าวเหนียว นะครับฝั่งนู้นก็จะมีป่าปลายนะเป็นร้าน อ่าพวก ลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ยนะนี่อันนี้ก็จะเป็นร้าน นี่แหละ Street Food ของแท้เลยนะครับนี่ นะส้มตำนะเราเดินไปเรื่อยๆนะครับเดินถ่ายไปเรื่อยๆร้านก็จะมีเป็นแบบกระจุกก็กระจุกหนึ่งแล้วก็จะข้ามไปว่างเปล่าแล้วก็จะ ไม่รู้จะอธิบายไง <laughs> คือคือจะอยู่กันเป็นกระจุกใหญ่ๆเป็นก้อนๆใหญ่เลยนะครับแล้วก็ จะมีปะปายไปจนถึงโรงแรมเมธาวลัย เนี่ยอันนี้ก็เป็นอาหารตามสั่งยำแซ่บนะครับ นี่ตรงนี้จะเป็นบริเวณที่แบบว่า มีโต๊ะสำหรับ นั่งกินด้วยอ่าต่อจากเต็นท์อีกทีหนึ่ง นะครับเดี๋ยวให้ดู นี่นะครับก็ อ่ะ นี่ร้านอาหารตามสั่งเยอะแยะเลยนะครับ เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะ อ้อร้านส้มตำ อ่าก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟทะเลนะครับเนี่ย ร้านส้มตำหอยนางรมอืม โอ้มีให้เลือกส่วนฝั่งตรงข้ามก็มีนู่นอ่ะอันเป็นสตรอเบอรี่โยเกิร์ตนะครับเดี๋ยวซูมให้ดูครับ ไม่ได้ข้ามไปนะนี่มีสตรอเบอรี่โยเกิร์ตแล้วก็มีร้านเหล้า ร้านแบบว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ร้านชงเหล้าอ่ะ <laughs> อันนี้เป็นอาหารตามสั่งนะครับ สั่ง เนี่ยมีทั้งต้มยำปังต้มยำปลากระพงแกงทะเลนะ นี่ก็ร้านโรตี ไม่ใช่ดิเป็นร้านน้ำชงนะ โอ้โหนี่โอ้ ร้านร้านอะไรอ่าเป็นร้านส้มตำนะครับนี่นั่งกินอย่างนี้นั่งกินอย่างนี้อ๋อ ส่วนนี้ก็เป็นร้านจิ้มจุ่มอืม ร้านจิ้มจุ่มนะครับโอ้โหนี่วันนี้ลมแรงมากเลย อากาศดีอากาศดี แต่ก็วัดคุณภาพอากาศก็เป็น เป็นระดับสีเหลืองนะครับ เนี่ยเราเดินมาเรื่อยๆเลยนั่นเขารออะไรกันเลย อ๋อใครจะนั่งเต็นท์ก็ได้นะ อืม นี่นะครับ โอ้ปลาหมึก หมึกสดๆตัวใหญ่ๆ <laughs> แล้วเสร็จแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น เวิ้งสำหรับจอดรถนะครับ <laughs> เห็นไหมบอกแล้วว่ามันจะเป็นกระจุกอยู่ตรงนั้นยาวๆเลยนะครับ Street Food แล้วก็จะเว้นว่างก็อาจจะเนื่องมาจากที่จอดรถอ่ะเดี๋ยวหลบรถก่อนนะครับ
สตรอเบอสตรอเบอรี่ราด
นี่นะครับเป็นไอติมทอดนะครับโอ้โหขึ้นคนต่อคิวกันเต็มเลย นี่นะครับไปร้านต่อไปก็จะเป็นลูกชิ้นทอดนะครับ โอ้ร้านไหนอร่อยก็คนลุมเอออันนี้เป็นโรตีชะอำ นะ เจ้าไส้กล้วยไส้อะไรก็ มีหลากหลายนี่ไก่ทอดนะครับนี่ไก่ทอด นี่โอ้ทอดใหม่ๆเลย กรอบๆอันนี้ก็ร้านตำแซ่บ โอ้ร้านใหญ่พอสมควร บวกกับร้านอาหารตามสั่งอ๋อเหมือนคนละร้านกันดีกว่า <laughs> แต่ว่า อ๋อป้ายเขาเหมือนกันนะครับ ป้ายอาหารตามสั่งกับ ยำแซ่บเหมือนกัน อ๋ออันนี้ก็เป็น เป็นร้านขายน้ำขวดนะอ่า ร้านขายโค้กเป๊ปซี่นะครับอ่ะ เดินข้ามมา ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นเป็นบ้านพัก เป็นห้องพักเป็นโรงแรม เล็กๆนะครับแบบ ราคา แบบไม่แพงนะครับ มียำมะม่วงนะครับ เนี่ยเพื่อนวันนี้เขา มีร้านยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะว่า มันไปชนกับ เทศกาลชิมปูชักนะ ร้านมันก็เลยดูแบบน้อยๆหน่อย แต่ส่วนใหญ่แล้วอะ ถ้าเป็น เอ่อถ้าเป็นช่วง ช่วงปกติของเขาไม่มีไม่มีงานมาชนกันเนี่ยโอ้โห มันจะยาวมากกว่านี้เลยนะแล้วแล้วก็มีแบบ ฟู้ดทรัคเยอะแยะเลยอันนี้เป็นร้านเครปอีกร้านหนึ่งนะครับ นี่ จริงๆอ่ะร้านก็ติดติดกันนี่แหละที่แต่ว่ามีมีรถจอดมีอะไรเงี้ยเกิดเลยพื้นที่มา เนี่ยอันนี้เป็นร้านขายของแห้ง นะครับ ร้านขายของแห้งก็จะเยอะนะ อ่า อ๋ออันนี้เป็นหอยนางรมนะครับ อืม หอยนางรมขายเป็นชุด อ๋อหอยนางรมนะครับนี่ สดๆเลย อืม ชุดละเท่าไหร่ครับ ชุดละเท่าไหร่ครับอันนี้
นี้มีไซส์ร้อยห้าสิบไซส์เล็ก
สดๆเลยนะ
แล้วก็ไซส์ใหญ่สองร้อย
โอ้
ก็มีแบบกระปุกละหนึ่งร้อยสองกระปุกร้อยห้าสิบยำไม่ฟรี
อ๋อเอาไซส์เอาไซส์ใหญ่ดีกว่าแล้วก
ได้ครับได้พอหมด
็ ชุดชุดหนึ่งอ่าครับ อืม จริงๆปกตินะแถวนี้มีตั้งแต่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมครับ
ร้านอันนี้นะ
อ่าร้านร้าน street food อย่างเงี้ย
มียกเว้นวันพุธวันเดียว
อ๋อที่อ๋อขยายละ
ตอนเนี้ยช่วงปิดเทอมเขาจะให้ขายทุกวันเลยแต่ถ้าช่วงเปิดเทอมอ่ะจะให้หยุดวันพุธวันเดียว
อ๋อ โอ้โอ้ ปิดเทอมหยุดวันพุธวันเดียว
ใช่ครับ
อ๋อเปิดมันมาชนกับงานชิมปูชักด้วยเนาะ
แล้วก็มี
อ๋อ
งานเข้าวังที่เพชรบุรี
อ๋ออันนั้นอันนั้นผมผ่านมาละก็มันไกลหน่อย <laughs> แต่วันนี้วันสุดท้ายด้วยคนก็ว่าเดินกันไปแต่ แต่ก็โอเคครับเนี่ย ใช่ครับใช่ครับอ่าครับแล้วก็ผักชุดหนึ่งด้วยนะครับนี่สองร้อยนะครับ อันนี้เพิ่งแกะเลยใช่ไหมครับ
เพิ่งแกะตรงกล่อง
<laughs> โอเค นี่นะ นี่ครับจัดไปครับ อันนี้ฝั่งตรงข้ามก็เป็นพวกของแห้งนะครับของทะเลแห้งนะครับปลาหมึกแห้งอะไรเต็มไปหมดเลย กุ้งแห้งนะ เวลากลับกรุงเทพก็แวะซื้อได้นะครับนี่นะครับจัดมาแล้วครับหนึ่งชุดครับ หอยนางรมชุดใหญ่เลยสองร้อยบาทนะครับ เห็นเขานั่งแกะแล้วอุดหนุนกันหน่อย อ่าต่อไปนะครับ อันนี้มีจิ้มจุ่มหน้าหาดอ่าเป็นหม้อ ปิ้งย่างเนยด้วยนะครับนี่ มีอาหารตามสั่ง โอ้มีกุ้งเต้น อืมมีกุ้งเต้นกุ้งแซ่บ อืม อ๋ออันนี้เป็นเฟรนช์ฟรายนะครับ ก็มาจัดร้านละ อ่า นี่นะครับราตรีนี้ยังอีกยาวหอยแครงลวกอ่า อันนี้ก็โอ้ เป็นแบบขาย เอ่อพวกแซลมอนดองนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยช่วงเนี้ยมันจะขาดช่วง ซึ่งแบบอือหือน่าจะอยู่แบบติดๆกันเนาะ <laughs> ดูสิว่างยาวเลยตอนเนี้ยอ่ะเดี๋ยวขอตัดภาพไปก่อนแล้วกันนะครับ อ่านี่นะครับมีงานมาบอกครับเดินมาก็เห็นป้ายสงกรานต์นะครับชะอำหัวหิน on the Beach Festival นะครับนี่ เป็นงานสงกรานต์วิถีไทยรื่นเริงใจบนชายหาดชะอำหัวหิน สิบสามถึงสิบหก เมษายนนะณชายหาดค่ายพระรามหกอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะครับนี่ ใครไม่รู้จะไปไหนนะครับโอ้มีศิลมีศิลปินมาเยอะแยะเลยนะครับนี่ มีคุณดาเอนโดฟินป๊อป ปองกูลนะครับนี่มีไอซ์ค็อกเทลนะครับ เชิญมาได้เลยนะถ้าไม่รู้จะว่าจะไปไหน อ่า อืมอันนี้ก็เป็นร้าน อาหารตามสั่งนะครับนี่ มีนั่งกินด้วยนะ แล้วก็หอยทอดนะครับนี่หอยทอดหอยทอด อืม มีหอยทอดขายนะครับ มีหอยทอดก็ต้องมีผัดไทยขายด้วยเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นไอซ์ไอศครีมกะทิสดนะ อ่าอันนี้ก็มีเลยครับไส้กรอกอีสาน อืม ไส้กรอกอีสานมีแบบเปรี้ยวนะครับโอ้ชอบเลย อ่ะตัดภาพครับ อ่าเดินมาไม่ไกลนะครับ ก็มีร้านกาแฟโบราณนะ มีขายของเอ่อ มีข้าวไข่เจียวข้าวไข่เจียวยี่สิบบาท นะครับมีมีก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นด้วย นี่นะครับ โอ้นี่เขารอรถกันเนาะ รอรถสองแถวมารับไปงานชิมปูชัก <laughs> นะ อันนี้ก็เป็นร้านโรตี มีไก่ทอด นี่นะครับ มีเยอะแยะเลยนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็น ปลาหมึกสดนะ นี่นะเราก็เดินมา ถึงบริเวณหน้าโรงแรมเอเชียนะครับนี่ ก็จะมีร้านขายโอ้โหเยอะแยะแล้วเริ่มมีเยอะแยะแล้วเห็นไหม จะเริ่มเปิดไฟกัน นะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีทางฝั่งขวามือนี่แหละฝั่งชายหาด ฝั่งไฟทะเลอะนะนี่ มีจิ้มจุ่ม โบราณโรตีนี่มีเยอะนะ อืม แล้วก็มีนี่ มีร้านผัดไทย ขาไก่ซุปเปอร์นะซุปเปอร์ตีนไก่มีมีมีหม่าล่าด้วยนะครับ อ๋อ ครับ มีหมึกย่างมีหม่าล่านะครับ นี่มีร้านส้มตำไก่ย่างนะครับนี่อ่า มีไส้กรอกอีสานนะครับร้านนี้หมดแล้วขายดี นะแล้วก็ขาดช่วงไป <laughs> อ๋อนี่เป็นร้านคอหมูย่างซี่โครงบาร์บีคิวนะ มีน้ำจิ้มแจ่วข้าวเหนียวด้วยนะครับนี่ ครับ นี่เชื่อว่า ถ้าใครได้มาเดินนะ จะต้องติดไม้ติดมือต้องมีติดไม้ติดมือกลับไปบ้างแน่ละอย่างเราก็ได้ อ่าหอยนางรมไป นี่นะกำลังส้มตำไก่ย่างอีกร้านหนึ่งนะครับนี่ มีกุ้งเผาไข่เจียวด้วยนะอ่า อันนี้ก็ ร้านปลาเผานะครับมีมีร้านปลาเผาด้วยนะ เนี่ยส่วนฝั่งโน้นนะก็เป็นร้านให้เช่า ให้เช่าจักรยานขี่นะกลางคืนก็มีคนมาเช่าอ่ะ อ่าผมเดินมันก็โอ้โหจุกเหมือนกัน ก็เช่าปั่นก็ระมัดระวังกันด้วยแล้วกันบางคนเอาสกูตเตอร์มานะ สนุกเลย อ่าอันนี้ก็เป็นร้านส้มตำตำแตงปูปลาร้ามีไก่ย่างนะครับอ่า ร้านนี้ก็อยู่ตรงข้ามกับโรงแรมฟูราม่านะครับ อ๋อมี มีแท็กซี่ อ๋อตรงนี้จะเป็นจุดติดต่อ รถทัวร์รถแท็กซี่นะครับนี่ นี่นะครับ ของนักท่องเที่ยว ติดต่อเอ่อเหมือนกับว่าจะเดินทางไปไหนก็จะเช่าเรือจะอะไรครับปรึกษาทางจุดนี้ได้เลยนะ อ่าตอนนี้ก็เป็นลานจอดรถของโรงแรมฟูรามานะครับ เราเคยมาแล้วนะครับที่นี่เคยมาพักแล้วไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับนี่ โอ้กลางคืนไฟสวยเลย <laughs> นี่นะครับ ใครเบื่อส้มตำก็มากินโจ๊กหมูและก๋วยเตี๋ยวหมูก็ได้นะเห็นไหมคนนั่งกินกันข้างหลังกันเต็มเลย นะอันนี้เป็นบัวลอยกะทิสดด้วยมีร้านบัวลอยด้วยนะครับ ก็มีขนมหวาน มีร้านน้ำหวานกินด้วยอ่ะ <laughs> อันนั้นนะครับฝั่งตรงฝั่งฝั่งตรงข้ามก็จะมีห้องน้ำ สุขานะครับใครมาเล่นน้ำทะเลก็มาล้างเนื้อล้างตัวได้ ส่วนค่าบริการก็อาบน้ำสิบบาทสุขา ห้าบาทนะครับเนี่ย โอ้ มีสิ่งอำนวยความสะดวกสะดวกเพียบเลย อุ้ยนี่อะไรเอ่ย มีงานชะอำบิกินี่ สองพันยี่สิบสามนะครับ โอ้นักวิ่งจริงสมัครจริงวิ่งจริงๆไม่ใช้ตัวแสดงแทนนางแบบลุง confirm ไม่ลุงคนนี้นะแต่คุ้นๆนะ ขออภัยในความไม่สะดวกนะตีห้า อ๋อพรุ่งนี้นี่คืออ่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้เออเผื่อจะตื่นมาถ่ายดูเราจะเจออย่างนี้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> จะตรงปกก็ว่านะเดี๋ยวเออเดี๋ยวตื่นมาถ่ายดูแล้วกันเนาะเออ ขอท่านะเนี่ยมาคุ้มเลย อ่านี่เป็นร้านขายของแห้งนะครับ ครับ ปลาหมึกแห้งนะครับนี่ ก็ เดี๋ยวค่อยมาซื้อกลับกรุงเทพนะครับ อ่ามีไอติม ไอติมเป็นโคนเป็นถ้วยมีหมดเลย นี่เป็นไอติมกะทิสดนะครับนี่ เครื่องเขา จะโรยหน้าอะไรได้มีหมดเลยนี่กะเพรากะเพราหมึกโอ้เป็นอาหารตามสั่ง โอ้นี่ติดไฟสวยงาม โอ้โหปลาหมึกปลาหมึกอืม นี่ก็ Johnny Star Follow Me อันนี้ก็คือโรตีนะโรตีเห็นไหม นี่ร้านนี้แหละ อ่า อันนี้ก็ เจ๊ปุ๋ย เจ๊ปุ๋ยหอยใหญ่ โอ้ ของเขาสดๆเลยนะเนี่ย ดูดิ อืมหอยหวาน อืม หอยหวานหอยใหญ่นี่กุ้งอืมครับผม อ่าได้ครับ เนี่ย ดีเลย เยี่ยมนะครับอ่าก็เกือบจะสุดแล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอีกร้านหนึ่งนะโอ้โห ร้านใหญ่ไม่เบานะป้าใหญ่มากนะครับ ของสดๆอ่าเป็นอาหารตามสั่งนะครับแล้วเดินไปก็จะเจออีกไม่กี่ร้านนะครับก็หมดแล้ว อ่ะเดินไปสักหน่อยแล้วกัน <laughs> นี่อันนี้ก็เป็นร้านอาหารแห้งร้านของแห้งนะ หลายคลิปแล้วที่เราบอกว่าอ่ะขี้เกียจเดินแต่สุดท้ายก็ต้องเดินนะครับ <laughs> นี่เราเดินจากหาดชะอำซอยหนึ่งเลยนะ เดินมาเรื่อยๆจนสุด อ่าอย่างที่บอกครับเราพักอยู่ที่โรงแรม Golden Beach นะครับ ชะอำนะครับนี่ เราก็เดินมาถึงตรงบริเวณที่ ตรงที่เราพักละที่เราพักก็จะมีร้านเครปอยู่โอ้ก็คนเยอะเหมือนกันนะ เครปคุณแม่ คอนเฟก เป็นไงบ้างครับสนุกไหมพามาเดินเที่ยว Street Food บนชายหาดชะอำนะครับบนถนนชายเลียบชายหาดชะอำ ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกสนานและก็มีความสุขนะครับ หากได้มาก็แนะนำว่า จริงๆแล้วถ้าจะให้ชัวร์ที่สุดมาคืนวันเสาร์เนี่ย แจ่มเลยนะจะร้านรวงจะเยอะมากกว่านี้เพราะเคยมาแล้วแต่ว่าช่วงเนี้ยถามพ่อค้าแล้วเขาบอกว่าปิดเทอมเนี่ยให้ขายทุกวันเลย นะครับ <laughs> ส่งเสริมการท่องเที่ยวนะแต่หยุดวันพุธวันเดียวขายทุกวันแต่หยุดวันพุธวันเดียวนะครับ อ่าก็ ปิดคลิปกันตรงนี้แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับให้กับช่องปันคุณทีวีด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามและรับชมนะครับอ่ะสวัสดีครับ